ความรู้สึกจริงๆที่เขามีต่อคุณตอนนี้นะคะ เป็นอย่างไรนะ ก็สวัสดีนะคะ ทุกๆคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของแม่หมอ Toeyly นะจ๊ะ มาวันนี้เราจะไปส่องจิตส่องใจเขากันนะคะ ให้คุณนั้นนึกถึงคนที่คุณอยากถามถึงได้เลยนะ แม่หมอขอ5ใบค่ะ ความรู้สึกของเขาจริงๆที่มีต่อคุณนะคะณตอนนี้เป็นอย่างไรขอ5ใบค่ะ ใบแรกนะคะ Wheel of Fortune ใบที่2อะไรเอ่ยอัศวิน ไม้นะคะ2เหรียญ และอะไร9เหรียญนะคะสุดท้ายเป็นอะไร Judgment นะคะใต้สำรับเป็นอะไรใต้สำรับนะคะเป็น The Hierophant ความรู้สึกจริงๆของเขาตอนนี้ที่มีต่อคุณเป็นอย่างไรนะคะ เหมือนกับว่าเขาปล่อยเนาะเขาปล่อยให้เป็นไปตามโชคชะตาตามเวรตามกรรมอะไรแบบนี้เนาะตามสิ่งที่มันควรจะเป็นไป เขาเหมือนมีความรู้สึกที่มีเหตุผลมากขึ้นในจิตใจเมื่อนึกถึงเรื่องของคุณอะไรเงี้ยแม้อยากยื้ออยากรั้งแค่ไหนก็ตามนะ มีความรู้สึกว่าการที่เราสองคนเป็นแบบนี้นะมันก็ดีที่สุดแล้วมีความสุขที่สุดแล้วอะไรเงี้ยต่างคนต่างปล่อยให้ไปใช้ชีวิตของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงแม้แต่ในใจนะก็ต้องบอกว่าเขาก็ยังมีเยื่อใยต่อเรายังเป็นความรู้สึกที่แบบอยากยื้ออยากอะไรไว้อย่างเงี้ยแต่ว่าก็คือปล่อยก็คือเหมือนก็คิดว่าทำดีที่สุดและอะไรอย่างเงี้ยทำดีที่สุดและนี่คือสิ่งที่ถูกต้องและมีเหตุผลที่สุดและอะไรจะเป็นยังไงก็ตามแต่ปล่อยไปตามโชคชะตาไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็นแล้วกันและเนี่ยก็คือความรู้สึกจริงๆของเขานะคะที่เขามีต่อคุณตอนนี้นั่นเองค่ะชาว Random นี้ไม่ว่าคุณกับเขาจะสถานะเป็นแบบใดนะคะประเด็นเป็นอย่างไหนนะคะนี่ก็คือความรู้สึกจริงๆที่เขามีต่อคุณตอนนี้ค่ะ โอเคใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะก็ทักมาละกันนะคะตามช่องทางที่แม่หมอขึ้นไว้ให้ในคลิปนะคะอยากลงเรียนไพ่ยิปซีหรืออยากจะใช้บริการคุยแก้เหงานะคะก็ทักมาได้เลยนะโอเคตอนนี้วันนี้ก็เท่านี้แหละแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้าค่ะบ๊ายบาย